สวัสดีครับท่านผู้ฟัง รายการผู้ประกอบการวิถีใหม่ พอดแคสต์ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตจากประสบการณ์ของคนรุ่นใหม่ พอดแคสต์ที่แบ่งปันเรื่องราวของผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลาง เล็ก และที่กำลังเริ่มต้นในยุคหลังโควิด -19 ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วินัยชาญ สัพพโรจน์พัฒนา คณะบริหารธุรกิจ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ดำเนินรายการ แขกรับเชิญวันนี้คือคุณธัญชนก สมสุขเจริญ เจ้าของผลิตภัณฑ์ Fresh Natural by Tuk ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายมาระยะหนึ่งแล้ว ธุรกิจนี้เริ่มขึ้นมาและสามารถดำเนินการต่อเนื่องมาอย่างไร สวัสดีครับคุณตุ๊ก
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างอากาศร้อนเนาะ
ร้อนมากมากเลยค่ะอาจารย์
ผลิตภัณฑ์Fresh Natural เนี่ยมีอะไรบ้างครับ ลองเล่าให้ฟังหน่อย แล้วก็แบ่งเป็นกี่ประเภท
Fresh Natural เริ่มต้นจากสบู่ก้อนค่ะ สบู่น้ำมัน สบู่ก้อนแล้วก็จะ สบู่เหลว สบู่เหลวที่เป็นสารที่สูงกว่าในท้องตลาด แล้วก็มา skincare โลชั่นเป็นโลชั่น natural lotion ก่อน แล้วก็เป็นพัฒนาจาก natural ขึ้น natural lotion อันดับเป็นตัวแรก แล้วก็เราก็ ทำการพัฒนาขึ้นมา ใส่สารตัวที่ทำให้ทาแล้ว ลื่นขึ้นไม่เหนียวเหนอะ จากคือก็เป็นสารที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ๆ คือไม่
ก็คือมีแค่สบู่ก้อนสบู่เหลวแล้วโลชั่นเหรอมีอีกไหมครับ
มี แชมพูครีมนวดผมเป็นผลิตภัณฑ์ hair care ค่ะ จะทำอยู่ skincare กับ hair care ค่ะอาจารย์
โอ้ไอ้เมื่อกี้บอกสบู่เหลวสูงกว่าในตลาดคืออะไรอ่ะ
คือ surfactant ที่ในตลาดจะใช้พวก N70 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ AD25 กับของหนูจะเป็นงานที่เอามาจาก ซูการเนสอะไรพวกเนี้ยค่ะ ที่มาจากอเมริกาที่เขาเคลม No More Tears อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันต่างกันยังไงบ้างครับ
ต่างกัน ต่างกันด้วยความที่เขาเคลม natural ด้วยค่ะ ต่างกันที่
อ๋อเป็นธรรมชาติ
ใช่ต่างกันที่ผลการ test ที่ Johnson & Johnson เขาออกมารับประกันว่าอันนี้ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ No More Tears นะอะไรเงี้ย แล้วก็ปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมไม่ตกค้างในสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เป็นงานที่แพงขึ้น <laughs> เห็น
กระบวนการทำสบู่เหลวกับสบู่ก้อนต่างกันเยอะไหมอ่ะ
ก็สบู่ก้อนจะมีขั้นตอนที่ละเอียดอ่อนนะคะไม่ยากนะคะอาจารย์แต่ละเอียดอ่อน
ในแง่ของรูปแบบหรือในเรื่องของส่วนผสม
ส่วนผสมค่ะในส่วนผสมแล้วก็การกระบวนการผลิตก็ค่อนข้างละเอียดอ่อน
อ๋อมันต้องทำจากเหลวให้เป็นก้อนก่อนไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนเนาะ
เพราะว่า คือมันเป็นสบู่ก้อนของหนูคือน้ำมาจากน้ำมันธรรมชาติ น้ำมันมะพร้าวน้ำมันรำข้าวน้ำมัน
อ๋อ
นูล่าอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็มาสปอนกับด่างแต่นี่ในการ ของสบู่ที่เป็นธรรมชาติเนี่ย จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอุณหภูมิของน้ำมันต้องเท่าไหร่อุณหภูมิของด่างต้องเท่าไหร่แล้วก็มา ที่อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วก็ กี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชนิดของน้ำมันถ้าน้ำมันมะกอกเราก็อาจจะต้องบ่ม1 อาทิตย์ในโมก่อนที่จะแกะอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความละเอียดอ่อนกว่าสบู่เหลวมากเลยสบู่เหลวคือ1 2 3 A B C ผสมผสมกวนกวนเสร็จ แต่
สินค้าตัวแรกที่ทำออกมาเลยคือตัวเหลวหรือตัวก้อน
ตัวก้อนค่ะ
แล้วทำไมเลือกตัวที่ทำซับซ้อนกว่าครับ
ซับซ้อนกว่าเพราะว่า
แล้วทำไมเลือกทำเป็นตัวแรก
ให้ลูกใช้ค่ะอาจารย์
อ๋อเราใช้งานได้ด้วย
เราใช้งานเพราะว่าลูกชายแพ้สบู่ในท้องตลาด
อ๋อตัวเหลวนี่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างครับ
สบู่เหลวนี่เปลี่ยนตัว surfactant ค่ะและแต่ตัวอื่นก็พวกประจุบวกอะไรก็ปกติค่ะกลีเซอรีนว่านหางจระเข้ปกติค่ะเราก็ใส่
Surfactant นี่คือสารหลักใช่ไหม
สารหลักที่ใช้เขาเรียกหัวชมพูที่ไทย
อ๋อ อ๋อหัวชมพู โอเคแล้วโลชั่นนี่ยากขึ้นมาไหมหรือง่ายกว่า
ค่ะ โลชั่นก็จะเป็นงาน immersion จะยากขึ้นมาอีก step หนึ่ง
Immersion อะไรฮะระเหย
ก็ คืองาน immersion คืองานที่ใช้ความร้อน
อ๋อใช้ความ
ทั้ง ความร้อนทั้ง น้ำและน้ำมันเนี่ยค่ะมันจะมีส่วนผสมของน้ำและน้ำมันซึ่งมันมีตัวประสานน้ำและน้ำมันให้เข้ากันไม่ให้แยกชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มันก็จะมีสารที่เป็น natural เป็นสารที่เค็มธรรมชาติอะไรต่างๆที่
เรา
มี
ยังใช้เหมือนสบู่ก้อนไหมพวกน้ำมันมะพร้าวน้ำมันอะไรอย่างนั้นเหมือนกันไหมหรือว่าเปลี่ยนตัวผสม
ก็ถ้าโลชั่นเราจะใช้ น้ำมันค่อนข้างน้อยหน่อยเพราะว่าถ้าใช้น้ำมันมากแล้วมันจะเหนอะหนะเพียงแต่ว่าเรา ชุ่มชื่นเข้ามาแทนใช้กลีเซอรีนเข้ามาแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมทำสินค้าชำระล้างแล้วอยู่ๆมาทำโลชั่นอ่ะเพราะอะไรครับมันมีสาเหตุมาจากลูกค้าหรือจากการใช้งานในบ้านหรืออะไร
การใช้งานส่วนตัวเลยค่ะเป็นคนที่คือเราชำระล้างร่างกายเราก็ต้องดูแลผิว
อ๋อมาจากในตัวเองครอบครัวก็เลยผลิตมาขายคนอื่นด้วยอ๋อเข้าใจละคือตัวเองใช้แล้วปลอดภัยก็คนอื่นใช้ต่อ
ค่ะ ค่ะ เราใช้ได้ปลอดภัยคนอื่นปลอดภัยแน่นอนค่ะ
อ๋อแล้วแชมพูกับครีมนวดมายังไงครับ
แชมพูกับครีมนวดนี่เป็นการต่อยอดที่แบบว่าคุณลูกก็ใช้แชมพูทั่วไปไม่ได้ค่ะคันศีรษะ แล้วคุณหมอที่รักษาอยู่ที่มหิดลเขาก็สั่งมา2ยี่ห้อ แล้วเป็นของต่างประเทศ
อืม
เราก็สงสัยทำไมจะต้องเป็นของต่างประเทศล่ะ แล้วก็ไปเรียนว่าทำไมสารพวกนี้คืออะไรอะไรไปเรียนสารไปเรียนเรื่องสารเคมี
อืม คุณ
แล้วเป็น
หมอที่พี่โดนสั่งมาให้รักษาหรือสั่งมาซื้อไปขายอะ
สั่งมาให้เราไปซื้อมาใช้อะค่ะตอนเอาลูกไปรักษาว่าทำไม
อ๋อ
อะไรที่เขาแพ้เนี่ยค่ะ
คุณตุ๊กก็เลยศึกษา
ใช่ก็เลยมาศึกษาว่าทำไมจะต้องซื้ออะไรขวดเป็นพันพันกว่าบาทอะไรอย่างนี้ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าแล้วคนไทยที่แพ้มีเยอะนะ
อ๋อ อืม
เพราะว่า คนที่ไปหาหมอด้วยกันในคิวเยอะมากอาจารย์
อืม
แต่ว่าแพ้เยอะนะแล้วมีกี่ครอบครัวที่สามารถซื้อได้ในราคานี้ ใช่ไหมมีบางคนแบบปู่ย่าตายายพามาไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่พามา เรามองเห็นว่าอ้าว ถ้าราคาขนาดนี้แล้วถ้าเกิดคนที่เขาซื้อหาให้ลูกเขาใช้ไม่ได้เขาจะรู้สึกยังไงอ่ะ
เอ๊ะสบู่ก้อนมีประมาณกี่กลิ่นฮะ
สบู่ก้อน จากที่ในแบรนด์หนูเองอ่ะ
เออ
มีเดียวแต่ถ้าในบ้านหนูมีหลายกลิ่นเพราะว่าหนูทำ OEM ให้เจ้าอื่น
อ๋อ
เอาแล้วแต่เจ้าของผลิตภัณฑ์เขาจะเลือกกลิ่นอะไรมาเลยค่ะ
ถ้ารวม OEM แล้ว ทั้งหมดมีกี่กลิ่นฮะ
50กลิ่นอาจารย์
อ๋อ50แล้วตัวที่ขายดีนี่กี่กลิ่น
ตัวที่ขายดีๆก็จะมีซากุระสีชมพูอะไรเงี้ยของดาราคนหนึ่งไม่เอ่ยนามแล้วก็ของหนูเองเนี่ยแบรนด์ Fresh Natural จะเป็นสบู่น้ำมันปาล์มแดง
อ๋อ
น้ำมันปาล์มแดงเนี่ยสั่งมาจากพัทลุง สั่งมาจากสวนก็เป็นน้ำมันที่ไม่ได้สกัดสีไม่ได้สกัดกลิ่นออกเป็นน้ำมันดิบสดธรรมชาติขึ้นมาเลยมีเนื้อปาล์มขึ้นมาด้วย
ที่กลิ่นดังๆก็มีสองกลิ่น
ใช่เป็นกลิ่นกฤษณาอินเดียคือกลิ่นแนว
สาม
ใช่
ซากุระปริศนาแล้วก็ปาล์มแดง
น้ำมันนากลิ่นกฤษณาเนี่ยค่ะใช้ตัวน้ำมันปาล์มแดงตัวซึ่ง
อ๋อโอเค
ได้โอท็อป4ดาวมาเมื่อวานนี้ไปรับใบโอท็อปมา
อืม หนอดีใจด้วย
ค่ะ
แล้วสบู่เหลวมีกี่กลิ่นฮะ
สบู่เหลวของแบรนด์หนูไม่ได้ทำมีเป็น OEM อาจารย์ OEM ประมาณ5กลิ่น
อ๋อสบู่เหลว OEM 5กลิ่น
5กลิ่นแต่เป็นกลิ่นแนวธรรมชาติแนวดอกไม้ไทยอาจารย์คนจะชอบกลิ่นดอกไม้ไทยมะลิ กุหลาบอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคแล้วโลชั่นล่ะครับ
โลชั่นมิดเป็นแบรนด์ของหนูค่ะโลชั่น almond oil กลิ่นนี้หนูจะ blend เอง
ขอจำนวนกลิ่นนะโลชั่น
ใน หนึ่งกลิ่นแต่ blend 2ตัว
อ๋อมีสองตัวโอเค แล้วโลชั่นก็
อย่างงั้น
ทั้งโลชั่นทั้งสบู่ก้อนก็ทำ OEM ด้วยแต่ของเราโลชั่นมีสองกลิ่นหลัก
ค่ะ
โอเคแล้วแชมพูล่ะครับมีของตัวเองเหรอ OEM
แชมพูตอนนี้แชมพูส่วนของหนูเนี่ยหนู stop ไปชั่วคราว
แล้วที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมาเป็นของตัวเองเป็นแบรนด์ตัวเองหรือทำ OEM
เป็นแบรนด์ตัวเองค่ะหนึ่งกลิ่นแต่นี้ stop เพราะว่าทำยากมาก
โอเคแล้วครีมนวดก็ครีมนวดก็คงเหมือนกันเนาะ
ครีมนวดของหนูเองค่ะกินเป็นครีมนวดอัญชัน
บอกเพราะฉะนั้นก็ดูเหมือนถนัดพวกสบู่ ความชำนาญอยู่ที่สบู่
ค่ะ แต่โดยรวมแล้วทุกงานที่ทำ หนูก็หนูคิดว่าหนูถนัดหนูก็ทำได้ทุกตัวนะคะอาจารย์
อ๋อหมายถึงว่าดูจาก
แต่ว่า อย่างเงี้ย
ถ้าดูจากความหลากหลายแล้วอ่ะความหลากหลายสบู่จะเยอะที่สุดก็แปลว่าเรามีความชำนาญเรื่องตรงนั้นมากกว่าอันอื่น
ค่ะ ใช่ มันมีลูกเล่นเยอะค่ะอาจารย์สบู่มีลูกเล่นเยอะ
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใครครับลูกค้าเอาสินค้าแบรนด์ตัวเองก่อนสินค้าFresh Natural ขายที่ไหนสินค้า OEM ลูกค้าเป็นใครอ่ะ
ค่ะเป็น Natural จะมีเพจค่ะอาจารย์จะมีเพจ Facebook หนึ่งเพจ
อืม
แล้วก็หนูก็โพสต์ที่หน้า Facebook ตัวเองแล้วก็
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนเพื่อนที่ซื้อแล้วก็บอกต่อกันค่ะ แล้วก็เพื่อนที่เป็นกลุ่มพวกโอท็อปที่เราเอางานเข้าไปประกวดพวกเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาใช้แล้วเขาชอบเขาก็ซื้อเราอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ในไลน์มีไหมไลน์ยังไม่มี
ไลน์ยังไม่มีค่ะอาจารย์
แล้ว OEM นี่ลูกค้าเป็นใครบ้างครับ
ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนเป็นโรงงานอื่น
เป็นโรงงานอื่นเป็น
ใช่
โรงงานคือ
ใช่เป็นเพื่อนที่เป็นผู้ผลิตด้วยกันแล้วเขาบางตัวเขาไม่ทำเขาก็โยนให้หนูทำอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นโรงงานแต่ใหญ่คือเป็นคนผลิตแต่ทั้ง
ใช่เป็น
ผลิตเล็กกับผลิตใหญ่
ฉะนั้น
ยังไม่เคยขายเข้าพวกโรงแรมพวกอะไรพวกนี้โรงพยาบาลไม่เคยทำถูกไหมนะ
โรงพยาบาลมีหนึ่งที่ค่ะอาจารย์เป็น OEM ให้โรงพยาบาลที่เพชรบุรีหนึ่งที่ค่ะ
เป็นโรงพยาบาลด้วย
เป็นสบู่ ค่ะ
สินค้าส่วนใหญ่ของทั้งตัวเองทั้ง OEM นี่ เราได้ขออย.ไว้บ้างไหมอะ
มีค่ะมีทุกตัวค่ะ
แล้วการขออย.นี่มันยากไหมช่วยแชร์หน่อย
อืมไม่ยากค่ะคือการขออย.เนี่ยได้การขออย.ก่อนขออย.เราต้องขอบ้านผลิตก่อน
อืม
เราที่เขามาตรวจบ้านผลิตว่าของเราผ่านไหมอะไรเงี้ยเขาจะมีมาตรฐานหนึ่งสองสามเราก็ทำตามเขาใน paper ทุกสิ่งให้ครบ เราแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าอ๋อ ทุกพร้อมแล้วนะคะอะไรเงี้ยมาตรวจนะอะไรเงี้ยเขาก็จะมาตรวจแล้วถ้าเกิด ถ้ามีอะไรที่เขาบอกว่าอ๋อนี่ใช้ไม่ได้นะอันนี้เป็นฝุ่นนะออกนะเราก็เอาออกค่ะ พอบ้านผลิตผ่านแล้วอนุมัติเรียบร้อย เราถึงจะมีสิทธิ์เข้าไป ขออย.ได้ค่ะ
บ้านผลิตนี่หน่วยงานไหนครับกระทรวงไหน
ขอ สาธารณสุขค่ะกระทรวง
ต่อบ้านผลิตกระทรวงสาธารณสุขก่อน
ใช่ค่ะของอย.เลยค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของอย.
เขาใช้ว่าอะไรหน่วยบ้านผลิตเหรอ
ของหนูเรียกบ้านผลิตเพราะของหนูเป็นจิ๋วๆค่ะอาจารย์
อ๋อหน่วยผลิตเป็นใช้ที่บ้านอ๋อเข้าใจแล้วบ้านผลิต
แต่ว่าเป็นบ้านที่ไม่มีการอยู่อาศัยเป็นแยกสัดส่วนเลยว่า
อ๋อดี
นี่คือ
นี่คือเงื่อนไขเขาเนาะ
ใช่ค่ะ นี่คือเงื่อนไขเลยว่า คุณจะต้องไม่มีเศษอาหารในนี้ห้ามทานอาหารในที่สถานที่แห่งนี้ห้ามมีเก็บแม้กระทั่งนมกล่องแช่เย็นในยังไม่ได้เลยอาจารย์ห้ามมีอาหารใน